สวัสดีครับ วันนี้เชฟชาติจะมาแจกสูตร น้ำราดข้าวหน้าเป็ดข้าวหน้าไก่ อร่อยอร่อยแบบทำทานง่ายเลยนะครับ ด้วยวิธีนำน้ำหมักไปต่อยอดการทำเป็นน้ำราด ไปรับชมวิธีการทำรวมถึงสูตรจะขึ้นมาให้ท้ายคลิปนะครับ เราก็นำกระทะตั้งเตาเปิดไฟ แล้วนำน้ำรสชาติหมักไก่เทลงไป แล้วผัดเครื่องเทศให้มีกลิ่นหอม เติมเป็นน้ำเปล่า 500 ml ตามด้วยนมข้นจืด 150 ml น้ำตาลทราย 100 กรัม น้ำมันหอย 30 กรัม ซีอิ๊วขาว 30 กรัม ผงปรุงรส 1 ช้อนชา ส่วนน้ำมันงาและงาคั่วเราจะเติมตอนท้ายนะครับ เคี่ยวน้ำราดของเราด้วยไฟกลางให้มีความร้อน พอน้ำราดเดือดเราก็ปรับมาเป็นไฟเบา แล้วเราก็จะมาลงเป็นแป้งมันผสมน้ำเล็กน้อยนะฮะไม่ต้องลงเยอะ ให้น้ำราดพอมีความเหนียว พอน้ำราดคลายร้อนแล้วจะมีความเหนียวเพิ่มมากขึ้นนะครับ อย่าลงเหนียวจนเกินไปให้ได้ประมาณนี้นะครับ พอได้แล้วเราก็มาลงเป็นสีผสมอาหารส้มแดง สีสันเพิ่มเติมได้ตามชอบตามใจท่านผู้ชมนะครับ แล้วเคี่ยวซ้ำให้สีเข้ากันให้ดีกับตัวน้ำราด ประมาณนี้นะครับเชฟชาติให้สีสันไม่จัดจนเกินไป พอได้แล้วก็ปิดไฟ ลงเป็นน้ำมันงาแล้วก็งาคั่วอย่างละ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็คนซ้ำให้งาแล้วก็น้ำมันงาเข้ากันกับตัวน้ำราดของเราให้ดีนะครับ เท่านี้น้ำราดข้าวหน้าเป็ดข้าวหน้าไก่หอมๆอร่อยๆของเราก็ได้แล้วนะครับ ท่านผู้ชมจะใช้เป็นเป็ดย่างหรือว่าไก่ย่างก็ได้นะครับ ตามชอบเลย สูตรหมักเป็ดหมักไก่ท่านผู้ชมสามารถกลับไปรับชมคลิปเก่าได้นะครับเชฟชาติได้ลงสูตรไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รวมถึงเคล็ดลับวิธีการย่างเป็ดย่างไก่ยังไงให้นุ่มให้ฉ่ำนะครับ ลงคลิปไว้ให้หมดแล้วนะครับ ก็สามารถกลับไปรับชมคลิปเก่าได้นะครับ แต่ต้องขอบอกท่านผู้ชมนะครับ ว่าสูตรนี้ไม่ใช่เป็นสูตรหมูแดง หรือว่าเป็ดย่าง หรือว่าไก่ย่างแบบฮ่องกงนะครับ แต่รับประกันความอร่อยไม่แพ้กันแน่นอน ส่วนสูตรแบบจีนฮ่องกงเชฟชาติก็ได้ลงสูตรไว้ให้ชม มากมายหลายสูตรแล้วนะครับ ก็สามารถกลับไปรับชมคลิปเก่าได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเป็ดย่างหรือว่าไก่ย่างหอมๆฉ่ำๆรับรองว่าอร่อยแน่นอนครับ ก็ฝากท่านผู้ชมลองนำสูตรนี้ไปทำทานดูนะครับสำหรับเมนู น้ำราดเป็ดย่างหรือว่าไก่ย่าง เป็นข้าวหน้าเป็ดหน้าไก่นะครับ รับรองว่าไม่ทำให้ FC ผิดหวังแน่นอน EP นี้เชฟชาติต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ